สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆน้ำพริกมะม่วงค่ะ นี่เรามาดูกันเลยค่ะ วิธีตำน้ำพริกมะม่วงเราก็มีพริกมี กระเทียมแล้วก็ น้ำตาลนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะใส่กะปิลงไปนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม หน้าตาน่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่มะม่วงลงไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่ตำๆๆเข้าไปเลยนะคะ กะปิมีความเค็มอยู่แล้วแล้วก็ปรุงรสด้วยมะนาวนะคะ มะม่วงนี่เป็นมะม่วงที่นี่นะคะไม่เปรี้ยวค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นน้ำพริกมะม่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกินกับอะไรไปดูกันเลยค่ะนี่ค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ไข่เจียวนั่นเองค่ะเพื่อนๆนี่ไข่เจียวนะคะก็ไข่เจียวธรรมดานะคะใส่ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะแค่นั้นล่ะค่ะไข่เจียวของปุย นี่เป็นไงคะเพื่อนๆหน้าตา ไข่ไข่ค่ะไข่ ไข่เจียว ร้อนๆกับน้ำพริกมะม่วงค่ะ เป็นไงเพื่อนๆนี่หน้าตาไข่เจียวปุย น่ากินใช่ไหมล่ะทุกคน ค่ะหลังจากทำไข่เจียวแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป หาผักมากินกับน้ำพริก มะม่วงกับไข่เจียวนะคะ นี่ก็เป็นผัดผักรวมมิตรค่ะ ผัดผักรวมนะคะ ปุยก็จะใช้กะหล่ำดอกนะคะกะหล่ำดอกที่มีสี ขาวแล้วก็สีเหลืองอมส้มนะคะนี่ค่ะผัดไปแล้วก็ ปุยก็จะปรุงด้วยน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆใส่พอใส่พอประมาณนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะเพิ่มรสชาติความเข้มเข้มข้นเข้าไปอีกนิดนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะผัด ไปผัดมาคนไปคนมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆพอผักเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มด้วยใบกระเทียมค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะ ใบกระเทียมของเราก็ ซื้อมาเหมือนเดิมค่ะไม่ได้ไปเก็บที่ไหนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ใบกระเทียมพอผัดดูเยอะค่ะแต่พอผัดลงไปก็เหลือนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงนะว่าบ้านนี้ทำกับข้าวเยอะ กินสองคนค่ะกินสองคนก็ ให้มันพอสมควรนะคะผักนี่ก็ ซื้อเอาตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไม่ได้ไปเก็บค่ะ ไม่ได้ปลูกด้วยค่ะ นี่ค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ นี่ ผัดผักวันนี้เราก็จะกินกับน้ำพริกมะม่วงแล้วก็ไข่เจียวนะคะ ได้ข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยเหาะไปเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะหน้าตา ผัดผักรวมปุยก็น่ากินอยู่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผัดไปผัดมาแบบนี้ละค่ะ ให้ผักเขาสุกนะคะ พอผักสุกแล้วเห็นไหมคะ นี่ใบกระเทียมมันก็จะเหลือนิดเดียวเองนะคะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ค่ะผัดผักรวมเดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่าเราเสิร์ฟแบบไหน นี่ค่ะ ก็มีไข่เจียว แล้วก็มีน้ำพริกมะม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็นผัดผักรวมค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวกันนะคะ คลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดี